เจ้าฮ้องเพลงเปิดหมวกพี่น้อง อันนี้ก็โรงหนัง สีแดงๆ นี่ โรงหนัง แล้วก็สีเขียวก็เป็นร้านขายเหล้านะคะ หน้าฮ้อนคนก็ออกมานั่งกินกาแฟกันหลาย ร้านเวียดนาม ตรงนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารเวียดนาม แต่ว่าเขาก็เขียนเป็นอาหารไทยแหละว่า แต่ว่าเจ้าของร้านเป็นเวียดนามพี่น้อง แต่ว่าอาหารก็อาหารไทยนั่นแหละ แต่ก็บ่ไทย 100 เปอร์เซ็นต์หรอก ปนๆ นั่นแหละ เพราะว่าคนเวียดนามเฮ็ดเนาะ ผัวกับเมีย แม่น้อยฮู้จักเจ้าของร้านอยู่ แต่ว่าแม่น้อยกินแล้วบ่แล้ว กินบ่แล้ว ขี่รถเลาะเบิ่งอันสวนสาธารณะ โอ้ ข้อยล้มจูบหมูบ คือเจ็บแท้วะ เจ็บเด้อนี่เด้อ โอ้ ทางนี้สร้างตึกใหม่ ดอกไม้กำลังขึ้นพี่น้องจ๋า เห็นบ่ดอกไม้ ขี่รถเลาะสวนสาธารณะก่อนกลับบ้าน โอ้ย เจ็บคิงได้ล้ม ตึ้มรถ นี่เด้ สวนสาธารณะก็สิประมาณนี้พี่น้อง สวนสาธารณะกันก็จะประมาณนี้เนาะ แม่ก็จะขี่รถเลียบเคียง จักสิพาไปเบิ่งทางใด มันบ่มีหม่องสิไป เมืองน้อยๆ เมืองเล็กๆ ข้อยเจ็บเด้บาด ข้อยเจ็บเด้บาด ข้อยสิกลับไปกินยาเด้บาดนี้ เลาะเบิ่ง นี่เด้ ต้นอันราบาแบะอิหยังเขาเจ้ากำลังสิเกิดพี่น้องเห็นบ่ เออ คิดพ้อแล้วเมื่อวานนี่ คิดบ่ออกว่าต้นอิหยัง ต้นผักกูดพี่น้อง ใบหยองๆ มุ่นๆ น่ะ ต้นผักกูด ผู้ลางคนเขาเจ้าก็มาเก็บอันผักอิหยังก็ลืมชื่อ ส้มผักเสี้ยน เขาเจ้ามาหาเก็บผักเสี้ยน ผักเสิน ก็บ่ฮู้เก็บนำเขาดอก ขี่เลาะเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง นี่ กกไม้กำลังได้ไม้ ผู้เขาเจ้าเก็บเป็นก็ได้ผักเด้นี่ ผู้ลางคนเขาเจ้าเก็บเป็นเขาเจ้าก็ได้ผัก คันแม่น้อยตาบอดๆ นี่ก็บ่ได้หยังสักอย่าง ได้แค่แต่ขี่เบิ่งพี่น้อง คนมันฉลาดบ่คือกันเนาะ คนกินเป็น คนนั้นเก็บกินเป็นกับคนเก็บบ่กินเป็นเนาะ คันเขาเจ้าย่างเข้านี่เขาเจ้าก็ได้ผักโลดแล้ว แต่ว่าข่อยย่างเข้านี่ก็ได้แต่แนวตายเบื่อเท่านั้นแหละ นี่ จักหน่อยมันก็สิมีผักกูดเกิดอยู่นำคลอง เจ้าเก็บเป็นเขาเจ้าก็สิเก็บอยู่เลาะนี่ มีคนเก็บกินอยู่เด้อ ผักกุ่ม พี่น้องพม่าเฮาก็เก็บอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องพม่าเฮาเขาเจ้าก็กินอยู่ ไปเมือบ้านบัดนี้ เจ็บคิง ขาข่อยเข่าข่อยบวมจึ่งขึ่งอยู่ อุ้ย ดอกอะไร ดอกไม้ ดอกไม้นี่มันสิเกิดขึ้นมายามแบบว่า ฮอดเวลามันก็เกิดขึ้นมา ฮอดหน้าหิมะมันก็ตายเด้พี่น้อง ถึงเวลามันก็เกิดขึ้นเอง เห็นบ่ บ่ว่าสิเป็นพืชผักที่เฮาเก็บกินนำป่า หรือว่าสิเป็นพวกต้นไม้ ใบไม้ ดอกไม้เนาะ พาพี่น้องเลาะก่อนกลับบ้าน พ่อใหญ่ถ่าไปเฮ็ดเอกสารให้มันแล้ว สิไปเมืองไทยแต่ละเทื่อก็ โอ้ย ธุรกิจหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เอกสารก็หลาย ว่าสิเมือบ้าน บ่เมือดอกพี่น้อง สิเลี้ยวไปโรงพยาบาลก่อน แม่น้อยสิเลี้ยวไปโรงพยาบาลไปเอายาก่อน ให้มันแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยสิลืม ฮอร์โมนสิเอาไปเมืองไทย มันได้แค่เดือนเดียว ต้องไปเอาเพิ่ม มันเหลืออยู่เดือนเดียว แม่น้อยไปตั้ง 2 เดือนเนาะ ต้องไปเอาฮอร์โมน ไปเอาฮอร์โมนเพิ่มก่อน ถ่าเลี้ยวรถด้วยเดี๋ยวนี้ เส้นทางการจราจรฉุกเฉิน ไป เขาจะนำแน่ ข้อยจะไม่กลับบ้านนะ ข้อยจะไปโรงพยาบาล พาพี่น้องไปโรงพยาบาล ไปเอาฮอร์โมนแล้วก็สิไปซื้อยาแก้แพ้เกสรดอกไม้นำ เมื่อกี้เบิ่งอยู่ในร้านขายยาในเมืองบ่มีอีกแล้วพี่น้อง น่าเบื่อหน่าย มันต้องได้มาโรงพยาบาลเห็นบ่ คันมื้ออื่น มื้อฮื้อ มาซื้อกับข้าวใส่พี่น้อง ก็สิให้พ่อใหญ่พามาโรงพยาบาล สิยุ่งยากอีก โอ๊ย กูมาเองก็ได้ดอกว่ะ ยกรถข้ามทางก่อน อุ้ย ดอกไม้งามๆ ดอกไม้ขาว เห็นบ่ ดอกไม้ป่ากำลังเกิด พ่อใหญ่มักๆ เด้อนี่ดอกไม้นะ ขี่รถไปนำกับน้ำมูกไหลไปนำพี่น้องเอ้ย จอดเช็ดน้ำมูกพองกับพองกัน ตอนนี้นะเมืองแม่ไหย่น้อยนะมันสร้างทุกหม่อง ป่าแบเด้นี่ ต้นแบกำลังขึ้น กำลังสร้าง ไปทางใดก็มีแต่ก่อสร้าง ขี่ยากไปยากมายาก ขี่แซงรถขึ้นมาก่อน ค่อยเอาขึ้นเทิงถนน โอ้ย ก่อสร้างทั้งนั้นเลย หลายคนเก็บใบอันนี้ไปแกงพี่น้อง เขาว่าขี้เหล็ก ขี้เหล็กดินว่าซั่น เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งขี้เหล็กดิน แต่ว่าฉันกินไม่ได้หรอก แต่ซ้ำนี้ฉันก็แพ้เธอ น้ำมูกเหี่ยอยู่ จอดรถเช็ดน้ำมูก 88 รอบแล้วนี่ ฮอดแล้วโรงพยาบาลนะ ขี่แม่งโค้งเขาไปทั่วทิศทั่วแดน เฮาเป็นจักรยานดอกพี่น้อง เฮาบ่แม่นรถใหญ่ แทรกหน้าแทรกหลัง แทรกหน้าแทรกหลังก็ได้ออกมาคือเก่าแล้วน้อยเอ้ย เฮาสิไปจอดอยู่ซองมันพุ้น วันนี้มาเอายาผิดเข้าใจไหม ลืมมาเอาเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนนี้ยาฮอร์โมนแม่น้อยสิได้เสียเงินแพงมื้อนี้ 200 กว่าค่ะ ถ้าแม่น้อยมาเอาหว่างเดือนที่แล้ว แม่น้อยสิได้เสียแค่ 40 โครน การเอายานี่ก็ลืมเบิ่งใบ ก็บ่แม่นผลดีเด้อ สิบอกให้เด้อ คันเขาเขียนให้เฮามาเอามื้อใด คันเฮามาเอาผิดมื้อ เฮาก็ได้จ่ายเต็มเด้พี่น้อง แม่น้อยก็บ่สนะสิจื่อเนาะ มันหลาย ไผสิไปจื่อได้ ยาตั้งหกเจ็ดโต 3 เดือนเอา 2 เดือนเอา เขาก็หลงตั๊ว ไป เอาแต่เสื้อกันหนาวไป ไปเอายา นี่ร้านขายยา เข้าไปเอายาก่อนพี่น้อง สมน้ำหน้าตัวเอง เพราะลืมมาเอา ก็เลยต้องเสียเงินตั้ง 348 ค่าฮอร์โมนน่ะ 285 ค่ายาแก้แพ้เกสรดอกไม้ 65 เป็น 348 คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาท ถ้าแม่น้อยมาเอาเดือนที่แล้ว แม่น้อยสิได้จ่ายอยู่ 100 กว่าบาท สมน้ำหน้ามึงบ่ล่ะ ไผสิไปจื่อได้ล่ะ มันลืมเนาะ ยาตั้งเจ็ดแปดโต ไผสิไปจื่อได้ มันหลายเกิน เห็นไหม จ่ายเป็น 10 เท่าตัวเลย